ตื่นมาคุย
เราได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องของนวัตกรรมเคลือบมือถือกันน้ำนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามือถือคุณตกอยู่ในส้วม ในโถส้วมหรือว่าในอ่างน้ำปุ๊บเนี่ยโอ้โห คุณก็ยังสามารถใช้การได้
ค่ะ
ธัญญาก็ได้มีโอกาสไปทำมาแล้วด้วย
ไปทำมาแล้วค่ะ
ผมก็ได้ไปทำมาแล้วกับ aquabloc คุณแจ็คไปมาหรือยัง
อาทิตย์นี้กำลังไปครับผมนี่แต่ละ
ต้องขอบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเล่นน้ำที่บ้านเพื่อน
ครับ ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะโดนผลักลงตกใส่สระน้ำนะ
อ่า
เขาผลักผมลงสระน้ำและเชื่อไหมว่า มือถืออยู่ในก้น
เอาแล้วเพื่อนไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ด้วยแล้วเราก็คิดในใจเฮ้ยตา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 ย ภาพเอ่ยไฟล์เอ่ยข้อมูลหายหมดปรากฏว่า
ลืมไปใช่ไหม
ลืมไปว่าไปเคลือบ aquabloc มาแล้ว
<laughs> ว่า เคลือบแล้ว
โอ้โห
นะฮะปรากฏว่าหยิบออกมาปุ๊บอีกวันหนึ่งใช้การได้เหมือนเดิมนะครับ
ข้อมูลเหมือนเดิมครบหมดใช่ไหมบอส
ครบบท
อืม
ข้อมูลอยู่ ข้อมูลต่างๆไม่เกิดความเสียหายเลยเป็นเพราะอะไรกันเดี๋ยวเช้านี้เราจะมาถามคุณโทนี่จากแฮชแท็กหรือ aquabloc หน่อยดีกว่าอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่โทนี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Store ชื่อแฮชแท็ก
ใช่ครับ
แต่เทคโนโลยีชื่อว่า aquabloc
Aqua Block ใช่ครับ
อ่า
ทำไมข้อมูลไม่หายเพราะอะไรคุณโทนี่
โอเคครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ ว่าทางคุณวู้ดดี้เองเนี่ยได้ปฏิบัติ หรือทำตามคู่มือการดูแลรักษาอย่างเคร่งครัดเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
คือหลังจากที่ทางเครื่องของคุณวู้ดดี้ตกน้ำปุ๊บ
ครับ
คุณวู้ดดี้ไม่ได้เปิดเครื่อง
ครับ
นะครับ แล้วก็
อือหือ
วางตั้งไว้ในห้องด้วยให้มันแห้งด้วยตัวมันเอง
ครับ
ครับ
อือหือ
จากนั้นเนี่ยรีบส่งมาที่ร้านเลยครับ
ครับ
พอหลังจากมาที่ร้านปุ๊บทางร้านเราเนี่ยก็ได้ดูแลเป่าน้ำออกอย่างทันที
อืม ครับ
แล้วข้อมูลทั้งหมดของคุณวู้ดดี้ก็สามารถนำกลับมา กู้กลับมาได้ปกติทุกอย่าง
แล้วจริงๆมันทำงานยังไงอะคะทำไมมันถึงป้องกันน้ำได้ขนาดนั้น
ครับ ครับ อยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง
ครับ
อ่ะ
นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นบอร์ดนะครับของตัว iPhone 5s ที่
ครับ
มีการเคลือบไว้ล่วงหน้าแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะหยดน้ำช้าๆให้ดูนะครับ
มันไหลเลยอ่ะมันไม่ติดหรือว่าไงฮะ
เฮ้ย
ใช่ครับ มันจะเกิดกรณีเหมือนกับใบบอนเลยครับ ที่น้ำไม่เกาะตัว
โอ้
บอร์ดเลย นี่แหละครับคือประโยชน์ของ Aqua Block ที่จะช่วยปกป้องมือถือคุณจากความชื้นของน้ำ
คือมันจะเคลือบทั้งภายนอกและภายใน
ถูกต้องครับ
หลายคนเนี่ยไม่ทราบอีกเพื่อนผมอีกวันผมว่าลองไปเคลือบดูสิเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผัดไปก่อนปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเครื่องอะตกเข้าไปในส้วม
นี่ไง
และหยิบขึ้นมาปรากฏว่าอะไรภาพคลิป
ฮะ
ภาพที่ถ่ายเป็นพันๆรูปเนี่ยนะหายหมด
โอ้โห
แต่ถ้าคุณนำมือถือไปเคลือบกับ
เซ็งตรงนี้แหละ
aquabloc เนี่ยจะตกส้วมตกสระตกน้ำคุณกู้ขึ้นมาปุ๊บภายใน1วันเนี่ยคุณสามารถกู้กลับมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าไฟล์เพราะคนเราเดี๋ยวนี้ภาพถ่ายสำคัญมากนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมรูปหายไปแล้วหายเลยนะ
โอ้แล้วโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแพงด้วยอ่ะเออต้อ่ง
ใช
นะครับ
เคลือบแล้วแหละอย่างเงี้ย
อันนี้คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า aquabloc
อ่า
Aqua Block ครับ
หรือว่ากันน้ำบล็อก
กันน้ำ
Aqua
บล็อกน้ำครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วนอกจากกันน้ำเห็นมีอุปกรณ์อะไรอีกเยอะแยะมากมาย มีของเล่นอะไร
Gadget
ใช่
ใหม่ใหม่มาฝากเราบ้างคะ
ครับวันนี้ก็มีตัว Fitbug นะครับอันนี้จะเป็นสำหรับ
ครับ
ผู้ที่ชอบออกกำลังกายและอยากรู้ว่า เราวันหนึ่งเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับ
ครับนี่นะฮะ
ค่ะ
นอนไปกี่ชั่วโมงเรานอนเต็มที่ไหมนะครับเราทานอะไรเราสามารถเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้แล้วก็เพื่อจะได้ทำให้เราเนี่ยมีความอยากจะออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ ครับ
คนรักสุขภาพเหมาะสำหรับเลย
สุขภาพ
มันติดตรงไหนยังไงคุณโทนี่ครับ
เน้น
Fitbug เนี่ยฮะ
จะมี2ส่วนครับเราสามารถที่จะใส่ตรงข้อมือก็ได้นะครับโดยตัว
ครับ
Fitbug เองเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับเม็ดกระดุมเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็สามารถจะแปะหรือติดตามเอวหรือหน้าอกเหมือนกับที่ตอนนี้ทางคุณวู้ดดี้ติดอยู่นะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ครับ
อ๋อนี่ ลืมไปว่าเราติดอยู่
<laughs>
<laughs> แล้วมันจะช่วย ประเมินค่าอะไรได้บ้างครับคุณโทนี่ครับ
ก็เนี่ยครับเกิดตัวอย่างนะฮะวันนี้คุณวู้ดดี้เดินไปประมาณ 7,900 แต่เพื่อจะให้สุขภาพดีเนี่ยมีการประเมินไว้ว่าเราควรจะเดินอย่างน้อย
ครับ
19,000 ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเดินมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นทำให้เรา
ค่ะ
ครับ
สุขภาพดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย
ครับ
เป็นภาษาไทยครับ
ครับ
ถ้าเราดาวน์โหลดจากตัว iOS หรือตัว Android เนี่ย
ครับ
สามารถใช้ได้เลย
โอ้โห
นะครับทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
อืม
ตัวนี้ชื่อว่า
ค่ะ
Fitbug ครับ
Fitbug นะครับ
มีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
ครับ
ต่อมาฮะ
ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นลำโพงครับ
ครับ
อันนี้
ตัวลำโพงเนี่ยเขาเรียกว่า Base X
ครับ
ฮะ
ตัว Base X เนี่ยดูเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เหมือนไม่มีเสียงอะไร
นี่ไง
นะครับ
เดี๋ยวได้ยินเสียงไหมครับคุณผู้ชม
ได้ยินละได้ยินละ
ไม่มีเสียงอะไรเลยเล็กๆแต่ความ มหัศจรรย์ของมันคือพอมันวางตรงที่โปร่งๆนะฮะ
ที่โปร่งอย่างกล่องตัวนี้
ที่โปร่งกล่องตัวนี้ลองดูนะครับ
โห
โอ้
เสียง
เฮ้ย
ดีมากเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหมันยอดมากจอร์จ
โอ้
เป็นไงอะ
คือแค่วางปุ๊บ
ตายแล้วพกพาง่าย
มาเลยฮะ
ใช่ครับ
นะเนี่ย
ตามวัสดุของมันเลยครับ
โอ้โหอ่ะขึ้นเบาเลย
ตามวัสดุเดี๋ยวกลวงใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> ไม่มีเสียงครับ
โอ้ดังมากดังมาก
โป่ง ไม่โป่งไม่โป่ง
ดังมาก
ต้องอันนี้ครับผม
ไหน
นี่ต้องอันนี้
แต่ละวัสดุก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ เฮ้ย
ครับ
และจำเป็นต้องเป็นไม้ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับจะเป็น
คืออะไรที่กลวง
ใช่ครับจะเป็นไฟเบอร์จะเป็นกระจกได้หมดครับ
ได้หมดก็โต๊ะกระจกก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
นะครับต่อมาครับ
ครับต่อมาเนี่ยจะเป็น เรียกว่า Track R
อ่ะ
เอ๊ะอะไรเกิดขึ้นนะ
Track R ต้องขอบอกว่าเมื่อเช้านี้ผมพยายามหามือถือไอ้โทษทีกุญแจรถของผม
อืม อืม
หากันไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนผมก็เลย
อย่าบอกว่าหากุญแจรถได้นะ
โชคดีเนี่ย
ไม่
เรามันเหมือนพวงกุญแจ
ขี้ลืมไง
คุณเอากุญแจบ้านหรือกุญแจรถไปติดกับเจ้า Track R แล้วคุณใช้อะไรใช้เครื่อง
ใช้แอปพลิเคชันครับ
กด
ที่ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีการ synchronize กับตัว
แล้วไปเอาไว้ไหนกุญแจเก็บไม่เป็นที่เดี๋ยวก็กลับบ้านไม่ได้อะ
เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรนะ ใครหยิบอะไรไปนะ
ฮะ เดี๋
อะไรบอส อยู่นี่อยู่นี่
ยวอะไร
ผมเป็นคน
เฮ้ยมันมีเสียงอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว นี่
ครับ
มันจะได้ยินเสียงเอ้า
นี่
อันแน
นี่แหละครับบอสนี่
่
คือผมเตรียมกับพี่เขาไว้ว่าแบบว่าเอากุญแจบอสซ่อนไว้ครับผม
เอากุญแจรถเรามาเนี่ย
ครับ
ยังไงมันทำงานยังไงคุณโทนี่
มันทำงานโดยการที่ว่าเกิดเราติดตัว Track R ตัวเนี้ยไว้กับพวงกุญแจกับ
ครับ
นี่
รีโมทคอนโทรลกับสิ่งที่เราคิดว่ามันหายากมันเล็กๆ มันหายบ่อยเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือกับแอปพลิเคชันนะฮะที่ดาวน์โหลดฟรีมาเนี่ย
ครับ
อ่า
sync เป็นบลูทูธแล้วสามารถจะกดเพื่อหาได้อย่างง่ายดายนะครับ และอีกในทางหนึ่งยกตัวอย่างนะครับ ผมทำโทรศัพท์ลืมไว้
ครับ
ครับ
เช่นเดียวกันตัว Track R เอง
เมื่อเรามีกุญแจ
อื
กลับมา
นี่
ม
สองทางครับ
โอ้โห
ตัวโทรศัพท์ก็สามารถ
หามือถือได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่เหมาะมากกับเพื่อนผม
สำหรับคนที่ลืมเนอะ
ครับ
เพื่อนผมนี่ช่างขี้ลืมจริงๆถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณภรรยานี่สามารถติด
ค่ะ
Track R ไว้ที่สามีได้ไหมครับไว้หาสามีไง
หายไปไหน
ก็สาม
ธัญญาติดพี่เป๊กได้ไหมฮะว่าพี่เป๊กหายไปไหนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
หาย
ได้ครับ มี GPS ติดตามอยู่ครับ
ได้ นะครับ
แล้วเขาจะป้องกันตัวเองได้ไหม
แต่สงสัยหนึ่งอย่าง
ตาม
อันนี้เอามาทำไมครับผม อันนี้คืออะไรฮะ
บอส
อันนี้คือเอาไว้โชว์ครับ จริงๆเนี่ยเราจะมีตัวฟิล์มพิเศษนะฮะเป็นคุณภาพดีที่ร้าน
ฮะ
Hashtag ด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้เราสามารถ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้
ทุบให้ดูนะครับว่ามันจะปกป้องหน้าจอเราอย่างดีเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อนของผมกับธัญญาที่ไปเคลือบ Aquabloc ที่มันกันน้ำแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
ไหน
มันมีเจ้าฟิล์มตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
มีด้วยครับ
พี่ยาโทรศัพท์พี่มาดิ
ธัญญามือถือคุณอยู่ไหน
มี อยู่ในห้องแต่งตัว
พี่ยา
โทษนะฮะไอ้ฟิล์มที่ว่าเนี่ยถ้ามันตกพื้นเนี่ยไม่แตก
ไม่แตกครับ
คุณโทนี่แน่ใจ
บอสอย่าบอสมันแพงอย่า
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แน่ใจ
อย่างนี้เลย
เดี๋ยว
เชิญเลย
เหรอ
เอาเลยครับ
เฮ้ย
เอาขึ้นมาดูเลยครับ สบายมาก
นี่ไม่เป็นรอย
อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนซุ่มซ่ามไงชอบว้าย
เอาเลยครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอามา
ได้เลยครับ
เฮ้ย
เอาสิแจ็คสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพที่
สมมุติเราเครียดกับแฟนแบบเฮ้ยก็บอกเลิกก็เลิกไงไม่เข้าใจเหรอฮะ
อ่ะ
เอ๊ะโทรศัพท์ว้าย
เอา ไหนลองหยิบมาสิแตกไหม
เฮ้ย
ตัวเครื่องโทรศัพท์เปิดแล้วครับแต่ดูที่จอ
ยังไง
ตัวเครื่องโทรศัพท์
ครับจอไม่
จอ
เปิด
แตกครับ
ไม่แตก
จอไม่
สุด
คุณผู้ชม
แตก
ยอดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอามาดิเอามาดิ
จอไม่แตก นี่
เครื่องเปิดแต่จอไม่แตก
แต่นี่โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์ของคุณโทนี่ไงไม่เป็นไรไม่ใช่ของเรา
ตัวของผมเองครับ
เขาไม่โกรธครับเขาไม่
แต่จอเดี๋ยวก่อนมันเป็นฟิล์มอะไร
ไม่กด เป็นฟิล์มคุณภาพพิเศษครับ
ครับ
ซึ่งมันจะกันไม่ให้ตัวแรงกระแทกเนี่ย ไปจุกอยู่กับที่จอ มันจะกระจายแรงกระแทกออกไปทั้งหมด
เอาละสิคุณผู้ชมนอกจากเทคโนโลยี Aquabloc แล้วตอนนี้จะมีเจ้าฟิล์มตัว
ครับ
อันนี้แตกไหม
นี้ด้วยนะครับแล้วก็มี
อันนี้ไม่แตกเหมือนกันครับ
gadget นะไฮเทคอีกมากมายคุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
สามารถไปได้ที่ร้าน Hashtag
แฮชแท็ก ครับ
ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 4 นะคะ ฝั่งเซนหรือว่าโทร 02 646 1355 นะคะ
6461355 ครับ
แล้วก็ทางเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่
ครับผม
ไม่ครับ
www.hashtag.co.th ค่ะ
หลายคนอาจจะหาร้านไม่เจอต้องขอบอกว่าง่ายมากนะครับเวลาคุณไปที่ Central World เนี่ยไปที่ฝั่งเซน
อ่า
ค่ะ
ขึ้นไปชั้น4ออกมาจากเซนปุ๊บร้านจะอยู่ซ้ายมือเลย
เจอเลย
ใช่
เขียนว่า
ใช่ครับ
hashtag
แฮชแท็ก
นะเขียนว่า hashtag แต่ว่าเทคโนโลยีที่ว่าที่เครื่องมือถือกันน้ำเนี่ยชื่อว่า Aquabloc
ครับผม
แล้วก็ยังมีเจ้าฟิล์มตัวนี้ซึ่งสุดยอดมากจริง
สุดยอดครับ
ยอด
ค่ะ
โทรศัพท์พี่อาอยู่ไหน
อยู่ในห้องแต่งตัว
รอก่อนรอก่อน
ไม่อยู่กับโทรศัพท์ฉัน
อ๋อเหรอ
เอาอย่างนี้วันนี้เรามีของเล่นใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เรามีมาแจกคุณผู้ชม
แจกนะ
โอ้โห
ด้วย
แจกทั้ง 3อย่างเลยไม่
อืม
ใช
ว่าจะเป็นเจ้า Fitbit เจ้าตัวนี้คือตัว
่
ตัว Base 8
Base S ลำโพง
อ่
ครับลำโพ
อยากได้ไหมแจ็ค
าอยากได้ครับผม
แล้วก็ตัว Track R
แล้วก็ Track R ใช่ครับ
สำหรับใครที่ทำมือถือหรือว่าพวงกุญแจหายบ่อยๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ยอด
เราจะแจกโดยที่คุณจะต้องส่งนะฮะคำตอบมาว่า gadget หรือว่าของเล่นที่เรานำเสนอ3อย่างในวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
โอ
อ่า
ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเป๊ะๆก็ได้จะบอกว่าไอ้เจ้าตัวหากุญแจก็ได้แล้ว
้
อ่า
แต่
ครับ
อืม
ต้องบอกทั้ง3อย่างนะครับแล้วส่งมาที่4ตอง1997นะ
อือหือ
ครับผม
ครับ 3ท่านแรกที่ตอบถูกรับไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าลำโพงนี้หรืออาจจะเป็นอะไรนะฮะ
Fitbug ครับ
Fitbug
ครับ
อ่า
หรือ
แล้วก็ Track R
Track R
แถมค้อนด้วยแล้วแถมค้อน
ค่ะ
ค้อนให้ด้วยเหรอ
มันแล้วแต่ใครอยากได้ก็โทรมา
เอาไว้ไปทุบหัวสามี
โอ้
นี่ผมว่าลองเอาไปติดกับพี่เป๊กดูนะ
เดี๋ยว
ไอ้เนี่ย Track R เนี่ยน่าจะ
เดี๋ยวเอาไว้ตัวหนึ่งไว้ลองดู
work
เออ
ครับ
โอ้ work ขอบคุณมากคุณโทนี่ครับ
ขอบคุณครับพี่โทนี่ครับ
ขอบคุณ
ตื่นมาคุย